โอ้ยอะไรลูก
เฮ็ดหยังแม่ดึกดึกดื่นดื่น
ตำบักฮุงจ้า
อิหยังอยู่ในมือน่ะ
น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง
ว้า
ขาดอันนี้บ่ได้เด้ค่ะตำบักฮุงนี่ มันเลิศอีหลีเด้ เขาต้องพกมาเองแต่บ้าน
พี่น้อง
โอ้ยติดใจละสิน้ำปลาร้าแซ่บปากแดงนี่ผู้ใดกินก็อร่อย เอ้ยเลิศค่ะเลิศ ใส่หลายแซ่บ
แซ่บหลายใส่หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ใส่หน่อยแซ่บ
ใส่น้อย
แซ่บหลาย
ใส่หลาย
เค็ม
จ้า
คนละสิบบาทซื้อไว้จะเสียใส่เบิดตำเที่ยเดียว
นี่มันคนละสิบบาทเด้พี่น้อง
นี่คนละสิบบาท
เลิศคือหยังนี่ตอน
ขวดน้อยๆก็ขวดได้เป็น
โอ๊ยโอ๊ย
พี่น้องแต่หยั่วซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว
หอมแห้งตำดังตึกๆถ้าเขามีผักพี่อ่ะ
เฮ้ยดิ พี่น้อง
เอาพกเสีย แบบไหน พกเสีย
หิวอ่ะ
เนี่ย
ถ้าไม่ใช่ปลาร้าปากแดงนะจะไม่อร่อย
ปลาหอม
ใช่ไหมคะ
ก็พ่อประแดกใส่ประแดกหน่อยเพราะว่า
เราใส่อีก
ส่วนหน่อย
ไปเลยเห็นแล้วประเดี๋ยว
นี่เด้ใส่ประแดกหน่อย
มีอยู่ เห็นแล้ว
นี่เด้พี่วิวใส่ไปโหลด
เจ้าเสียงไว้เห็นแล้วเห็นแล้วประเดี๋ยวปากแดงคือกันนะ
หรือจังได
ขอบคุณสปอนเซอร์ตัวใหม่ด้วยนะครับ มาแล้ว ดูเด็กครับ
พี่น้อง
นั่นแหละน้ำตาล
เออ น้ำตาลนะจ๊ะ เอามังหันอีหยัง
โอ้น้ำตาล
ปลาคือหอมแท้รสแม่
ซิม เอารสชาตินี้ป่ะ
ขออนุญาตซิมนะคะ อืม
เอาไหมเค็มไหม
โอเค
ก็ไม่หอมดิ ทั้งที่ฝดฝาไปเลย
พี่น้องเฮ้ยอยากแสบอยากนัวสั่งเลยเด้อสามขวดร้อย
จ้า
แสบจน
เอาเขาจะสวมตัวไหนขอขึ้นไปสวม
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วหิวข้าว